อาจารย์นักดนตรีเพิ่นเลย
สวัสดีครับ พี่น้องปองกกพี่น้องปอง้ไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน
โอ สรุปแล้ว รักแล้วคนจะมาอยู่สรุปแล้วก็อาจารย์
กับกับบรรยากาศ
แสดงว่าพี่น้องเดามาทุกคนคิดว่าว่า
นี่ รอบๆสำนักงานครับ
ไม่ได้มาอยู่แต่ว่าคนที่มาอยู่คืออาจารย์นักดนตรีครับพี่น้องครับอยู่แล้วสี่คนครับพี่น้องครับเราอ้าว
เอา
ไปยังอีก
สวัสดีครับลุงตู่โอ้ย
อยู่สำนักงานตะโดดมาทายมาทายอย่างนี้อีกแล้ว
ถ่ายยังได้ค่อยสามคลิปแล้ว
ตามคลิปแล้ว โอ้ยดึงมาหากันสิมาทายสิเนาะเป็นได้เป็นได้อยู่สำนักงานฝ่อสำนักงานเป็นไง
แมนครับ โอ้ ย ฮะ
เป็นได้อยู่สำนักงานนี่มีเหตุการณ์มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนหยังบ่
สำนักงาน บ่บ่บ่
ปกติดีบ่
ปกติดีครับ
รายงานโดยอยู่กับไปป้าอ้วนไปไสนี่
มาอ้วนไปกาฬสินธุ์พาแม่พันธุ์ไปกาฬสินธุ์
ไปยังกาฬสินธุ์
สองมือแล้วไปธุระ
โอ้ทารุอืมพันมาสองมือแล้ว
แม่นครับสวัสดีครับช่องลุงตู่
อ้าวคือเห็นเก็บน้องมวยจะไปจะไปตีมวยของเขาบ่
โว้ยนี่ขวางเงินก็เจ้าล่างไว้
บ่นึกว่าตามกระแสเห็นเขาว่าซ่อมมุ่งซ่อมมวยสินึกว่าสิไปตีมวยของเขา
อุ้ยบ่ละ
เออที่เขากินน้ำรอเจ้าออกเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
มันไผได้อยู่สำนักงานเท่าเนี่ย
โอ้ทำเก้านี่แหละ
บ่เออพระเอกนางเอกอยู่น้ำบ่เนี่ย
ครับนี่ อยู่อยู่อยู่
ผู้ใดล่ะพระเอกนางเอก
นางเอกกับนางเอกปุกลุก
เอ้าพระเอกเด้
พระเอกกับพระเอกออกดีเด้
บ่พระเอกก็
เออ
อันนี้ผู้ใดล่ะนี่โอ้อันพี่พนม
ป้าป้า
สาวพนม
นี่ครับก็บรรยากาศ
เออบ้าตามมาครับพี่น้องครับ
อุ้ย
แล้วออกมาล้อว่าโทรศัพท์ก่อนไว้นะเดี๋ยวก็ถ่ายคลิปเมื่อกี้ฮ้อนแค่เนี่ยผู้ใดมาลักขาไปแล้วเนี่ยขาผิวผมไม่ได้นี่
ครับ สวัสดีครับเต้
โอ้ยมันบ่ได้เอายังยิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
นี่นะครับพี่น้อง
นึกว่าพี่คนรักไปแล้วมันผิวแสดงว่าลงมาอยู่ที่ว่าแล้ว
ในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน
โอ้แสดงว่าเจ้าได้เอาไปซักตอนพี่น้องว่าปู่ไม่ครับพี่น้องโอ้ย
นะครับพี่น้อง นี่ กับบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ
เราจะมาทำความสะอาดนะครับ
โอ้ยทางพุ่นบ่อยากย่างไปบันได
มันเป็นจังไง
เสียงเพลงเด้
โอ้เนี่ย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 
นี่ครับ
แล้วนางเอกปุ๊กเลยนางเอกปุ๊กผมดูผมดูเบิ่งหน้าตานางเอกปุ๊กเป็นว่าไงนี่มาใหม่บ่เจ้าออก
นางเอก ฮะ
เอ้า
นี่ครับก็บรรยากาศ
สวัสดีนางเอกปุ๊ก
โดยรอบๆ
คือได้ยินข่าวว่าเต้นหายเต้นหายได้ขึ้นหรือบ่ผู้ใดลอยไป
มันหมุนแล้ว
ฮะ
มันหมุนเอาไปกลางเมื่อฝนตก
นี่ครับกับบรรยากาศ โอ้ย ทางพุ่นก็เพลงเตียกตึ
เห็นแล้วบ่
หมุนแล้ว
มๆนะครับ
โอ้ย
นี่
เราไล่สวนเราบอกไล่สวนได้
โอ้ย นี่ครับ ทางพุ่นก็บ่อยากย่างไปปานใดนะครับ เพลงเพลงนะครับลิขสิทธิ์นี่ท้ายบรรยากาศนะครับช่วงนะครับ นี่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับกับบรรยากาศโดยรอบๆโอ้ย เพลงลิขสิทธิ์วะเนาะเนาะนี่ครับ กับบรรยากาศโดยรอบๆสำนักงานเพชรลำเพลินโอ้ หัวหน้าตั้มโอ้ตาสีสุดยอดตาเศร้าเลยเด้นี่โอ้ย
คอยเฮ็ดไปหั่นล่ะ
เออค่อยเฮ็ดไปละ
จะคอยก็ว่าล่มตัวนั้นลงมา
เออ
ทีมงานก็ไปหลีโดนเว้น
เออ โอ้ยเนาะ
ผู้ใดมีน้ำจิตน้ำใจค่าสปอนเซอร์กาแฟนี่เด้อครับเด้อ
โอ้ยข้ากับฝนเธอเราเนี่ยเด้อครับ เด้อพี่น้องเด้อนี่สุดยอด เอากาแฟกาแฟนี่
บ่มีกระเป๋าสำ
เอ้ยถุงส่งมาใส่
บ่มี
บ่มีก็โอ้
ถือไว้สักคน
เออนี่ไป นั่นกาแฟ ได้แล้ววิพี่ตำเอากอกแก่ๆของเราครับมื้อเช้าวันนี้ครับนี่สุดยอดแล้วปั่นกวดทำสำนักงานไปของเราแหละ
หอนมือก็ไปงาน
เออคนปกไปงานนี่สุดยอดเด้
ไปเมื่อยน้ำกันอยู่งาน
เออ
ไปงานตลาด
โอ้
ไปมาได้หนึ่งห้าแล้วไปแล้วพี่เอ้ย
โหสุดยอด
เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปสุขทุกคนครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมเจอครับก็คือรอเลย
อันนั้นพ่ออีกมิงครับพี่น้อง เข้าห้องน้ำ ฮะ
คือรอคอนะความรอน่ะ
พอคมรอ
ความรอจะออกพระเอกออก
ห่วย พอคมรอจังได้โอ้ย
รู้ตัวมารูปรอ
มันมันรอเท่าใดแล้ว
รู้ตัวอยู่แมันบอก
รู้รู้รู้
มาขอได้สนะ
ฮะ
ขอได้
มันก็ปั่น
ได้ปะ
ปั่นให้บ่ได้ละ
มันไหนไม่ได้แล้ว
ไปขอกระเป๋าพี่ทุนไป
อืม
คมรอพอพี่ทุน
โอ้ถูกใจแล้วเฮ็ดยังนี่เฮ็ดยังนี่
ตาสีนี่ครับ บรรยากาศโดยรอบๆสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ เอาอันว่าสิพาไปเอาสมุนไพร
ได้ละ
อยากได้อีกอยู่บ่
ได้
เอาบ้านพูดแล้ว
อยากได้อยู่ว่ามีเงินค่าน้ำมันรถไง
โอ้ยปวดโพดวะ
เติมน้ำมันรถจากสองร้อยพาไปไป
บ่บ่บ่
พาไปฟรี
ถามซื่อๆนี่ว่าอยากได้ฉันอยากได้พาไปเอาเออ
อยากได้อยู่อยากได้อยู่
นั่นแล้ว
แต่ว่ามีเงินน้ำมัน
เอาออกมาปลูกกันตายเบิดแล้วติ
ตายไปเลยได้
โอ้ปลูกจังได๋บัดของเราคือปลูกติดเอาติดเอาแท้
มันมันมันดินคนละอย่างกันไหมอืม
บ่โอ้เสียดายเนาะ
ไปเติมให้สองร้อยพาไปเอา
เอ้า โทรบอก
โทรบอกผู้ใด
พ่อทุน
บอกเออแม่นจะออกจัดการเด้อ
เออ เออเพราะว่าเรามักแหม
แม่นแม่นแม่น
เออ เรามักก็ต้องค่าน้ำมัน
แม่นแม่น
พาไปเอา
ถามเด้อถามมึงเด้อ
ครับครับ
ถามโอเคจังโทรหาลุงตู่เด้อ
เออเออเออโอเคนี่
โอเคครับ
ครับลุงตู่สมุนไพรพี่น้อง
มักอยู่มักอยู่
พอปูปูมันมากินต้มไก่ดูว่า นี่ครับกับบรรยากาศโดยรอบรอบ นี่พี่น้องให้บรรยากาศพี่น้องเบิ่งนะครับ ในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพิ่นลุงตู่เพิ่นก็ไปนะครับหาแม่สุภาพนะครับ นี่คลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องนี่เอาคลิปนี้เสี่ยอ๊อกก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่ครับ ที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกนะครับ จังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ